คนรุ่นใหม่ ผูกพัน จริงใจ ใส่ใจพัฒนา ได้เวลายกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องบ้านเรา อำเภอนาดี เขต 2 ต้องเดินหน้า โปรดเลือกเบอร์ 3 เบอร์ 3 เลือกจีรศักดิ์ทองแท่ง แจ็คเข้ามาเป็นสจสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 ประสานงานจริง ทำงานไว ใส่ใจทุกปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ของพ่อแม่พี่น้องทุกคน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียมให้กับสังคม อยากให้อำเภอของเราพัฒนา ต้องกล้าเปลี่ยน โลกยุคใหม่ต้องให้คนรุ่นใหม่เข้ามาดูแล พัฒนาอย่างเป็นระบบ เศรษฐกิจจะดี เริ่มต้นที่ท้องถิ่น เข้าคูหา กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 บัตรสอบจ กาเบอร์ 3 เลือกจีรศักดิ์ทองแท่ง แจ็ค
ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน
ด้วยวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ ผมมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ผมอยากแก้ไข อยากทำเพื่อบ้านเกิดของเรา พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน น้ำไหลไฟสว่าง ทางสะดวก พร้อมอำนวยความสะดวกทุกพื้นที่ ส่งเสริมทุกกลุ่มอาชีพ กลุ่มสตรี สนับสนุนอสม อปพร นักพัฒนา สร้างระบบเศรษฐกิจชุมชน สร้างอาชีพทางเลือกใหม่ๆ ให้ยั่งยืน เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ เลือกตั้งสจ กาเบอร์ 3 เบอร์ 3
ไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ
มาร่วมขับเคลื่อนชุมชนของเรา อำเภอของเรา ไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เลือกคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมพัฒนาบ้านเราอย่างจริงจัง กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เลือกจีรศักดิ์ทองแท่ง แจ็คเข้ามาเป็นสจ สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี เขต 2 อำเภอนาดี ตำบลแก่งดินสอ ตำบลทุ่งโพ เข้าคูหา กาเบอร์ 3 บัตรสอบจ กาเบอร์ 3 คนรุ่นใหม่ ผูกพัน จริงใจ ใส่ใจพัฒนา
ไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา